อเนาะพี่น้องอัน,นก็หาอยู่หากินตามเคยเนาะตามสไตล์บ่อบันห้วยมือนี้ลงน้ำคลองมือนี้นะบ่ได้ไปลนน้ำห้วยได้มือนี้ได้เปลี่ยนเปลี่ยนน้ำเนาะเปลี่ยนบอนไล่องไล่องนี่เปึงบรรยากาศกำลังยามเนาะ หาอยู่หากินตามสไตล์บ่บันห้วยอ๋อบรรยากาศสุดยอดเลยนากันเจียนนากันเจียนบ้านวิเศษทั้ก็เป็นังไทยเนาะจังหวัดบึงกาเว่าอ รอสมุมนอนรอสมรอสมพู้ิได้บอนี่ก็เป็นโซฟเฟอร์เห้ยไงเพืนน่อนเนาะนี่โซฟเฟอร์โซฟเฟอร์อืมผู้สาวนะผู้สาวมาลินกันเจียนนะ ขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้วนี่อันนี้ก็เป็นป่าปากน้ำคลองบ้านเฮาเนาะบุกหัวบ้านอื่นเอื้นป่าอย่างเนาะคอมเมนต์บอกกันเด้อนี่ ตายยังอันนี้เขาเอิ้นนี่ปลาเพี้ยน้อยเนาะพี่น้องปลาเพี้ยปลาเพียกอยคัักขนาดได้นี่สุดยอดลุ้โอ้สัดสัดเด็ดเมื่อกี้ลืมท่ายพี่น้องโอ้ยอุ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 ้ย โอ้เกือบได้ใส่กระตตองพี่น้องเลยคุนอะของแท้ได้เลไห้าโลเบาๆพี่น้องเลยห้ารูเบาๆตัวนี้ก็น่นาจะมันสองสามรูเนาะตัวนี้ก็นเนาะกำลังปุดเพิ่มว่ะตัวนี้โอปล่อยเนาะเพิ่มว่ะใจบุญเนาะ คนโบกินปลาคนโบกินปลานั่นเห็ออนปะเขาเลือกปลาเลยเห็นปะนี่เมื่อกี้บุรีไทยสตีทฟุนะพี่น้องเอ้ยสุดยอดไรยสุดยอดไยคนงานผลงานสีสุดละมองเขาก็ได้สีสุดเลยเด้อโป้ม,มองอยู่นี่ โปรมองอยู่นี่สุดสุดแล้วลองสุดท้ายแล้วพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปทึงสีอัพเดตผลงานให้เบิรงเด้อ น้องผลงานเมื่อนี้เนาะโอ้ยอันนี้ท่านผู้ชมนี่กระท่าลายเนาะโบกไว้ป่ะคือว่าผลงานผลงานผลงานเมื่อวานเบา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 สิบปลายโลเบาเบาพี่น้องเอาเถอะคนล่างจะทาเมืนอนี้ใจ๊ก สิไปโลเบาๆพี่น้องสิไปโลเบาๆดังไฟเลยดังไฟเลยนี่โอ้สิไปโลเบาๆพี่น้องเอ้โบได้นะปลาจุกนะบบได้บบได้เออปลาปลาพิ้อนะบบได้ปลาพิ้อนะนี่โอ้ยคู่หายกับเขา